สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ราศีธนู ง่ายกว่าเดิม พันเท่า ทวีคูณ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของท่านที่เกิดลัคนาราศีธนู เน้นๆในช่วงเดือนมิถุนายนนี้กันไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู หลังวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา เป็นเวลาถึง หนึ่ง ปีเต็มๆ ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ชีวิตดีกว่าที่ผ่านมา เพราะว่าดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวประจำตัว สิ่งที่เป็นผลบุญเก่าของชาวธนูจะเข้ามาช่วย ความกตัญญู ความดีที่เคยสร้างมา จะส่งผลให้ชาวธนูมีโอกาสรวยและมั่นคง ตั้งหลักปักฐานได้ เพราะที่ผ่านมาชาวธนูผ่านอะไรมาซึ่งยากๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ตอนนี้เรียกได้ว่าจะง่ายมากขึ้นเป็นสิบเท่าพันเท่าเลยค่ะ ชาวราศีธนูมีเกณฑ์สำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ หากชาวธนูท่านไหนที่ยังเรียนอยู่ ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ ขอให้ขยันนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้มีเกณฑ์สำเร็จปลอดโปร่ง แต่หลังกลางเดือนไปแล้ว ประมาณวันที่ สิบแปด มิถุนายน การเรียนอาจจะติดขัดเบื่อหน่ายหน่อยนะคะ ส่วนใครที่ทำงานแล้วก่อนครึ่งเดือนนี้ก็คือก่อนวันที่ สิบห้า มิถุนายน ชาวธนูมีดาวการงานอยู่ในมุมที่เป็นอริกับตัวเอง จะทำอะไรช่วงต้นเดือนให้หยุดไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าจะเสียแรง เสียกำลังใจ แต่หลังจากกลางเดือนไปแล้ว หลังวันที่ สิบแปด มิถุนายน ดวงจะเปิดก็ให้รีบทำโดยทันทีนะคะ ส่วนเรื่องการเงินชาวธนูมีโอกาสรวยขึ้น มีโอกาสได้เงินมากค่ะ เรื่องราวความรักจะมีคนเข้ามาให้ตื่นหัวใจ ชื่นมื่น เด็กจะเข้ามาชอบ แต่ต้องระวังโดนหลอกนะคะ สุขภาพก็ให้ระวังการเจ็บป่วย ปวดกล้ามเนื้อ ปวดหลัง ก็เป็นไปได้ค่ะ ต้องระวังในจุดนี้กันหน่อยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนมิถุนายนสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ